โอ้โห ปรางกัญญ์ณรัณ ปล่อยภาพเซตใหม่ มุมหันข้างสุดแซ่บ ว้าว สวยออร่าพุ่งมากเวอร์ ตั้งแต่กลายเป็นสาวโสดเนี่ย สำหรับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าเลดี้ปราง แถมช่วงนี้ยังฮอตมากอีกด้วย มักจะเป็นที่จับตามองอยู่ตลอดเวลา ในเรื่องของความรักครั้งใหม่ ก็ไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้เธอสวยแถมดูดี และมีเสน่ห์ดึงดูดไม่ไหว ตกหลุมรักกันหนักมากแฟนคลับแห่จับจิ้นกับหนุ่มคนนู้นคนนี้อยู่ตลอด แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าโสดสนิท แต่ก็ไม่รู้ว่าโสดสนิทจริงหรือเปล่า เพราะมีข่าวกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอยู่ ล่าสุดสาวปรางเธอก็ได้ออกมาเผยภาพอวดความสวยของตัวเอง ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ที่ได้ลงเซตภาพมุมหันข้าง ที่ต้องบอกเลยว่าสวยเป๊ะมาก โดยเฉพาะมุมสะท้อนกระจก ต้องบอกเลยว่าแซ่บมากเวอร์ ทำเอาละสายตามองไม่ได้จริงๆเลยนะเนี่ย ออร่าฉ่ำ